สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาดูสูตรบนกันก่อน เดี๋ยวกลับล่าง <laughs> ล่างสามสูตรบนสามสูตรเดี๋ยวกลับไปเอา ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย โอ้ยค่ะกงเพิ่นก็ได้ หนึ่ง อี พี ที่หนึ่ง บนจับคู่ บนไม่เข้าดิ ตัดเก้าสองได้นิดเดียว เพราะว่าสองห้าเก้าเนาะ สองห้าศูนย์โอ้ย ไม่เข้าเลย จากสูตรเลย ที่หนึ่ง ทับเจ็ดทับหกแปด ดูกันเลย เราจะย้อนดูที่ สองห้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า ล่างไปที่แปดเจ็ด เราใช้แค่นี้ เราเขียนลงแค่นี้ ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวกห้าคงที่ พันหนึ่งครั้ง หน่วยบน สิบล่าง สิบล่าง บวกเก้าคงที่ ทำการบวกกันเลย ห้าบวกหนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกเจ็ด ห้าบวกห้าเป็นสิบได้หนึ่งสอง เก้าสิบ แปดเจ็ดได้สี่ ห้าเอาสี่สุดเนาะ จับคู่ก็คือหนึ่งสอง เอา หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า สี่ สี่คู่ สองนี้ไม่ใช่ เลขออกไปที่สองห้าห้าสอง ตัวกลับ หลักร้อยเราก็ยังเอาเหมือนเดิมอยู่สี่ บวกห้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็น หกเจ็ดสาม มันมาที่ หกห้าสอง เจ็ดห้าสอง สามห้าสอง เลขออกตัวกลับนะคะ สูตรนี้ ที่เราได้โต๊ดเป็น นิดเดียว ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ห้าห้าเก้า สามห้าสอง ล่างไปที่สองศูนย์ บวกห้าคงที่ พัน บวกเก้าคงที่ตัวนี้ ห้าบวกเก้าบวกห้า เก้าบวกสองบวกสองบวกศูนย์บวกเก้า จะประมาณนี้ ห้าบวกห้าเป็นสิบได้เก้า ศูนย์ เก้าเป็นสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสอง สาม บวกหนึ่งแต้ม ย้อนหลังถูกหมด โปรดใช้วิจารณญาณเนี่ย เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม สี่คู่ ชุด แม่นๆเลยงวดนี้ เอากระเป๋าขีดแดง เอาหลักร้อยคือห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกห้า บวกเจ็ดคงที่ ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สาม เก้า หลักร้อย เรามาจับหลักร้อยใส่ก็คือ สอง เก้าสอง สามเก้าสอง เก้าเก้าสอง เสียดายหลักห้า เอาห้ามาใส่กลางไหม มันน่าจะ มันมีทั้งสามทั้งสองอยู่ แต่เราไม่เอามันเนาะ เราไปเลือกเอาห้ามาใส่ ก็เลยผิด มั่นใจห้าขนาดเลยเด้ เก้าห้าห้าเก้า เรียกไปสามห้า สามเก้า บ่เข้า บ่ถึกซ้ำ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุดก็คือห้าศูนย์ เจ็ด สามเก้าสอง ศูนย์หกล่าง เหมือนเดิมหมื่นบวกเจ็ดบวกห้าคงที่ พัน สิบล่างหน่วยล่าง บวกเก้าคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกสองบวกศูนย์บวกหกบวกเก้า เลขมันวนเวียนแต่ตัวเก่าเลย ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสาม มันจะมาห้าสองอีกไหม เอา ไม่แน่เนาะ บางทีมันก็สามห้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ บวกไปหนึ่งแต้มเป็นห้า ห้านี้เราจะเพิ่มอะไรเพิ่มเก้าเนาะ กันด้วยเก้าบ่ จับคู่ก็คือสอง สองสี่ สองห้า อืม จะไม่นั้น สามสี่ สามห้า หลักร้อยเราก็เหมือนเดิมห้าเป็นศูนย์ บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ บวกเจ็ดได้เจ็ด มันก็จะมาที่เจ็ดแปด สี่นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นไม่มีสามเลยได้ป่ะเนี่ย <laughs> มันจะเปลี่ยนเป็นตัวไหน เจ็ดแปดสี่ เอาไปที่สองสี่เนาะ สามสี่สองสี่สามห้าบอกว่า ไปที่เจ็ด เจ็ดสองห้า แปดสองห้า สี่สองห้า ชอบไหมตัวนี้ชอบไหม เจ็ดสองสี่ แปดสองสี่ สี่สองสี่ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เอาไปที่สองห้า สองสี่ อันนี้ก็เอาได้นะจับหลักร้อยใส่เอง แปดไม่มาสามไม่มีแล้ว เอาไปที่เจ็ดสองห้านะคะ หลักร้อยไปที่เจ็ด หลักร้อยชนเจ็ดเยอะก็เลยเอาเจ็ด หลายๆสูตรส่วนเจ็ดอยู่ แต่งวดที่แล้วมันส่วนเก้าเลยแต่มันมาสาม ส่วนเก้าเยอะ ชอบสามชอบสองเพียออกสาม มันนี่เจ็ดกับแปดระหว่างเจ็ดกับแปดสี่มันจะมา ไหมเท่านั้นแหละ สี่สองห้าชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า